นี่ทุกคนแบบ ฉันมาเดินซื้อของที่เซ็นทรัลลาดจ้าแล้วฉันก็เจอป้าคนหนึ่งจ้ะเธอแบบ เขาแบบน่าสงสารมากเธอเขาหิวข้าวอ่ะเธอฉันก็เลยแบบพาป้าเขามาเลี้ยง MK เธอ เขามากับหลานเขาหรือไงไม่รู้เธอแบบว่าเธอก็สงสารเขาว่าเธอเนี่ย ก็เลยแบบเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ MK ต้องเข้าแล้วแหละ เหมือนโทรศัพท์ใครดัง <laughs> เธอกินกันค่ะเธอนี่เพื่อสุขภาพ อ๋อเครื่องงานใช่ไหมเอาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวคุย
เครื่องงาน
นี่อร่อยไหมคะป้า
อะไร
ป้าเป็นคนที่ไหนคะ
คนท่าใหม่ค่ะ
คนท่าใหม่เหรอบ้านเดียวกับหนูเลยป้า
เหรออ๋อคนบ้านเดียวกันเลย
ป้าหน้าคล้ายแม่หนูเลยหนูเห็นหนูก็เลยแบบคิดถึงแม่หนูก็เลยแบบเลี้ยงป้าวันนี้หนูเลี้ยงป้านะ
จ้า
โอเคนะคะ
จ้าขอบใจจ้า
ป้ากินเยอะๆนะ ป้าจะได้สุขภาพแข็งแรงนี่ป้าสั่งเองหมดเลยใช่ไหมคะ
จ้า
ป้าก็สั่งเป็นเหมือนกันนะคะเนี่ยรู้จักสั่งนะคะเนี่ยอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ผักคะน้า ผัด หอย ซอสหอยค่ะ
นะคะอันนี้ลูกสาวป้าเหรอคะ
ค่ะ
ผมหน้าเหมือนกันเลยนะครับป้า จริงค่ะป้า ตักเลยค่ะ เธอฉันเลี้ยงป้าจ้าวันนี้